คนขาดโปรตีน มีอาการแบบนี้ครับ คนเรานะครับควรจะกินโปรตีนให้ได้หนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมเป็นอย่างน้อย ถ้าออกกำลังกายก็เพิ่มเป็นสองกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมก็ได้นะครับ ก็ไปคำนวณเอา แต่คนส่วนใหญ่ครับกินโปรตีนไม่ถึง แล้วก็มีอาการดังต่อไปนี้ครับ อาการแรกครับคือหิวบ่อย โปรตีนที่เพียงพอครับมีผลต่อสมอง มีผลต่อฮอร์โมนความอิ่มและความหิว หากคุณกินโปรตีนเพียงพอนะครับ คุณจะไม่หิวบ่อยครับ อาการถัดมาครับคือผมร่วงครับ โปรตีนมีส่วนช่วยในการบำรุงเส้นผมครับทำให้รากผมแข็งแรง สาวๆหลายคนนะครับพยายามหาวิตามินเสริม เพราะมีตัวเองมีปัญหาผมร่วง แต่ลืมดูไปว่า วันหนึ่งครับเขากินโปรตีนไม่เพียงพอ และอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือคุณคุณจะมีอาการแสบท้องหรือว่าเป็นโรคกระเพาะครับ เวลาคุณกินอาหารเข้าไปเนี่ย ร่างกายก็จะหลั่งกรดเพื่อย่อยอาหารนะ ซึ่งส่วนใหญ่จะหลั่งเกินครับทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหาร การกินโปรตีนที่เพียงพอ ก็จะไปซ่อมแซมแผลในกระเพาะอาหารเหล่านั้น ทำให้คุณไม่เป็นโรคกระเพาะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ